เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปดีกว่า เดี๋ยวต้องพา ฟ้าใส ไปสมัครเรียนอีกเนี่ย มีน้องก็เป็นอย่างนี้แหละ ปวดหัวมากเลย เหนื่อยง่วงจังเลยอยากนอนต่อเนี่ย เอาชุดนี้ล่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำผมให้สวยๆเลย เอาของไปก่อนเฮ้ยไม่ต้องหรอก ไปเรียกฟ้าใสดีกว่า เฮ้ยเข้าผิดทางอีกแล้ว ลงมาได้เนี่ย อุ้ยกระโดดกระโดดอุ้ย อุ้ยอุ้ย เดินแล้วก็ตกบันไดอีกเนี่ย ไปหาฟ้าใสดีกว่า ฟ้าใสตื่นเร็ว เอาผิดห้องอีกเนี่ย ถูกห้องหรือเปล่า อ๋อรู้แล้วฟ้าใสอยู่ห้องนี้แหละ เนี่ย เอาอันนี้ห้องเรานี่หว่าลืมไปฟ้าใสอยู่ห้องนี้นะ ฟ้าใสอยู่ไหนเนี่ย ฟ้าใส งั้นไปทำกับข้าวให้ฟ้าใสกินดีกว่า เฮ้ยไปซื้อของกันดีกว่า ไปซื้อฟ้าของให้ฟ้าใสก่อน หัวชนอีกแล้ว เดินไปแค่นี้เอง รีบลำบากเลยนะ ถึงแล้วอุ้ยเงินใครตกเนี่ยเก็บดีกว่า เพราะฉันแม่คนงก ลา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  พี่คะซื้อของหน่อยค่ะ พอดี วันนี้ซื้อของ ให้ดูแถวๆนี้ดีกว่า อ้าวพี่ไปไหน พี่ไปไหนเนี่ย ไหว จะไหวไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปอีกเนี่ยโรงเรียนก็ต้องไป ซื้อของก็ต้องซื้อของ เพราะเนี่ยซื้ออบ วันนี้ต้องไปซื้ออุปกรณ์เรียนนะเนี่ย ให้ออกไปดีกว่า โอ้ย ไม่ออกเดี๋ยว ก็จะได้ อยากเล่นน้ำจริงๆลงไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำดีกว่า ว่าแต่แม่ไปไหนน่าจะไปซื้อของดีกว่า เอาชุดอะไรดีเนี่ย ชุดนี้ไว้ไปงานแต่ง ใส่เกินอ่ะ
สวัสดีค่ะ วาวา ครีเอเตอร์จากแพลตฟอร์ม Star
ไหน อุ้ยฮ่าฮ่าฮ่าแต่งอย่างเงี้ย ไปนั่งเล่นดีกว่าไปนั่งเล่นรอแม่ อุ้ยไม่ใช่สิรอพี่อุ้ยไปข้างหลังไปเล่นชิงช้าดีกว่า เฮ้ย เอานี่ ห้องนี้นี่มันดีจริงๆเลยเนี่ย เห็นชิงช้าด้วยดีกว่า วิวใส่ ฮาลายโหชิงช้าเยอะจัง เลยสวยด้วยมีที่จอดรถเยอะด้วย เอาชิงช้านี้แล้วกันฟี่ ฟี่ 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 พี่คะพอดีจะเป็น มาเอาอาหารเช้าค่ะเอาเยอะๆเลย แหมวันนี้ก็มาอุดหนุนเยอะวันนั้นก็มาอุดหนุนเยอะ ไม่เจ๊คนค่ะสู้ค่ะ ต้องไปดีกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องไปทำผมอีกเนี่ย ข้ามฝั่งข้ามฝั่งเร็ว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  ไปดีกว่า อ้าวพี่วันนี้ พี่จะไปทำผมเหรอใช่ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูห้องก่อนนะ พอดีพี่จะเลือกห้องใหม่นะ ค่ะอย่าเลือกห้องที่หนูอยู่แล้วกันพี่รู้ว่าหนูอยู่ห้องไหนแต่พี่ไม่เจอหนูไงเพราะหนูอยู่ชั้นสอง พี่ก็รู้ว่าหนูอยู่ชั้นสองแต่พี่แค่มาหาของเอง เลือกห้องดีกว่า ห้องดีไหมนะเอาลืมใบห้องนะ วิห้องนี้สวยอ่ะแต่มีที่กินข้าวอ่ะ มันก็มีอยู่ห้องเดียวนี่แหละ เอาห้องนี้แล้วกันเดี๋ยวบอกมีตังค์ไว้พี่ก็ขอนอน โทรหาไม่ตังไม่ตังพี่ขอนอนด้วยนะก็ได้ค่ะ เย้ พี่คะหนูขอเล่นน้ำได้เปล่า ได้ เย้ ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำดีกว่า ลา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  ลาลา ลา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  เปลี่ยนชุดว่ายน้ำนี่มันดีจริงๆชุดว่ายน้ำสวยสุดตาราง ไปแล้ว ทานตะวันนี่มันหอมจริงๆเลยอยากเอาไปไว้ใน นั้นจะอุ้ย กระโดดกระโดด ชิงช้านั่นมันดีจริงๆอันนั้นอ่ะโอ้โหสีเขียวนี่แรงที่สุดเลย ไปเล่นข้างบนดีกว่า เล่นข้างบนสุดดีที่สุดแหละ พี่หนูมาเล่นข้างบนนะจ้า โห วันนี้สนุกจังเลยได้เล่นน้ำด้วย โหน้ำไม่ออกแล้วเนี่ย น่าจะไม่ออกโห วิววิวโหสวยจริงๆ ว้ายตก ว้ายลูกบอลตกหลุม ตกหลุมรัก แต่ใจมันพักให้เป็น คนเร็ว เฮ้ยลูกบอลตก เฮ้ยลูกบอลลูกบอล ไปใส่นี้ โหลูกบอลก็ ไปเล่นชั้นหนึ่งดีกว่า ชั้นนี้แหละนี่กระโดดลงไปเลย ลูกบอลน่าจะสนุกไม่เบื่อแล้วไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ไม่กระโดดลงมาค่ะหักตายแล้วก็ แล้วก็นี่มันสนุกมากจริงๆเลยเนาะ วันนี้ขอเดี๋ยวไป ต่อ